จ้า มือนี้ขอขาดพาที่ลอกความหลังความเก่า ให้โอกาสอายบังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำอายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยลอยละเท่าใด สิไทยมาไป ดูแล
ทำไมเราถึงพูดภาษานี้พ่อหลอด เพราะว่าเราไปกรุงเทพโดน
เราไปกรุงเทพโดน
นาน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 
เอานานเหรออ่ะเราไปอยู่สิบสองวันนะครับรอบเมื่อกี้นี้นะครับไปอยู่สิบสองวันเอ่อไปอยู่โซนทางตะวันออกบ้างกทมบ้างไป
สิบสองวัน
เอาห้องไปลงไปตั้งเมื่อวันที่เท่าไหร่ก่อนฮะ
ยี่ยี่สิบเจ็ด
เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไปนานนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อหลอดไปกรุงเทพพ่อได้อะไรกลับมา
ได้ประสบการณ์
อ่ะไปสู่การอ่ะพ่อยุทธได้อะไรมา
ได้เงินกลับมา
อ่ะแล้วผมเงาะล่ะ
ได้ชุดกลับมา
ไม่เหมือนไม่เหมือนผม
คุณได้อะไรมา
โรค
ฮะ
มาเลเรีย โรคไข้เลือดออก
มาอยู่ได้ไงมาใกล้ใครหลอกมา
เอายุงกัดที่แตกกันครั้งเลยยุ่ง้
โอ
พอพอ
เออ
มือนี่ไข่ไข่เนยย่างเดียวมือนี่
เนี่ย
แตนตอดสองตัวมือ
ให้อุ๋งอิงลองพูดดูครับ
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่พ่อมอสหนูขอมอนิเตอร์หน่อยค่ะ
จ้า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสอง สองสองสี่สี่ หนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะ
ว่าดีๆได้ยีหลาได้เขาตีนี่กันหมด
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เออพี่มอสไม่ไม่ มันมันไม่มีนะเนี่ยมันไม่สัญญาณมันไม่ออก
หน้าจอมันตายครับหน้าจอมันตาย
อ๋อ
แต่ว่าตอนแต่ว่าตอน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 นี้บอลเปิดครับ
เอาตอนนี้เปิดเอาเปิดเปิดไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี่พี่แซมจะร้องเพลงเพลงเพลงนี้เพลงเพลงไมค์ของบอส
เปิดลองเปิดก่อน
โอเคตัวนี้ตัวไหนลูก
เดี๋ยวเปิด
อันนี้คู่กันใช่ไหม ถ้าคู่ถ้าคู่กันคู่ไม่ได้
ลองทดสอบอยู่เปิดสวิตช์นะครับไม่แซมเปิด
เปิดแล้วแต่ว่าใช้ของอุ๋งอิงก็ใช้พร้อมกันไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้
อ๋อโอเคแต่ของพี่แซมเปิดแล้ว
ใช้ได้ ยังครับ ยังยังสัญญาณยังไม่มาเปิดก่อน
ไปยัง
ยังครับ
ไม่เห็น เอ่อ แซมไปตัวพุ่นมาลองกันลูกเอา โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไม่พี่มอสปิดก่อนนะครับเดี๋ยวโอเคใช้ของอุ๋งอิงนะครับ
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตาเว้นยามเศร้า น้องเอ๋ยเศร้าสายังเอา ถ้าเขาบ่ฮักอย่าฝืน ปิดสากบน้ำตา ที มันหัวออกวุ่นวุ่น ไปแล้วเขาคงบ่คืน อย่าฝืนให้เสียเวลา
ขออายจ้า มือนี้ขอขาดผ้าขาวทำโทษหัวใจ เนาเนา ที่ห่างเขาบ่เหมือนตา ขออักอยู่ผู้เดียวให้คนอื่นสมน้ำหน้าเอาหมอนข้างต้องน้ำตาเพื่อว่ามันสิดี ขึ้น
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสา ทีอย่าไปสนคำคนเว้าพื้น ลุกขึ้นจากห้อง มา เฝ้าสวงเฝ้า เสินถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอลืนเช็ดน้ำตา ให้
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเศร้า สิลอกความหลังคำเก่า ให้โอกาสอายบังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำอายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยลอยละเท่าใด สิไทยมาไว้ ดูแล
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมสุขคนกันละกันนะคะเด้อ
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำแนงกันละกันเด้อ สวัสดีพี่น้องครับที่ชมทางไลฟ์สดทางร้านน้ำแนงกันละกันครับ ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสา ทีอย่าไปสนคำคนเว้าพื้น ลุกออกจากห้องมากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้าซื่นถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอเลือนเช็ดน้ำตา ให้
ฟ้ามืดกับของบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเศร้า สิลอกความหลังคำเก่า ให้โอกาสได้บังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำอายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยลอยละเท่าใด สิไทยมาไว้ดูแล ว่าแต่น้องให้เศร้า อ่อนแอ อายสิแค่แค่หัวใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สดๆจากบาทได้เด้อ อาจารย์ หลักสาวนครสวรรค์นะครับ
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ได้
ทดสอบไม่บรรยายทดสอบ
โอ้ ไม่
check one
แสบเนาะไม่บอด
one เอ
ครับผม
เอโอกับ
ใกล้เคียงทุกท่านครับ
นี่เด้อพี่น้องครับบรรยากาศ
ผมสจ
คนเริ่มเข้ามาหลายแล้วครับพี่น้องโอ้ยมื้อนี้
ทายุทธ
เอฟซีศรีสะเกษเข้ามาหลายครับพี่น้อง
แซ่เกีย รู้สึกดีใจครับวันนี้ที่ได้มาเป็นตัวแทน
ในช่วงที่ประธานกำลังเปิดพิธีอยู่ครับหนุ่มคนผลิตก็
จริงๆท่านนายกอบจ
ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆ
ท่านชิดไกรธนกุลท่าน
ให้เบิ่งครับนี่ครับ
อยากจะมาแต่ว่าท่านติดภารกิจมาไม่ได้
พี่น้องเฮาขนาดยังบ่เริ่มเด่นนะครับบ่ทันเริ่มแสดง พี่น้องเฮาทางศรีสะเกษเข้ามาหลายหลายพี่น้องนะ
เลยมอบให้ผมมาแทน ครับ ในวันนี้
สมกับว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนี่แหละครับนี่นี่ครับ
ก็เป็นตัวแทน
นี่ครับนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศอาญะ
กล่าวขอบคุณ
คือว่ามื้อนี้
น้องอุ๋งอิ๋ง
เป็นไปได้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
มีสิทธิ์ครับพี่น้องมีสิทธิ์เพราะว่าเห็นว่ามีขายบัตรแข็งนำเด้อครับ
น้องเป็น
มีสิทธิ์แตกเด้อครับร้านมีสิทธิ์
ผู้ ใจบุญ เป็นนักร้อง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องทางไกลทางไกลได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมมาเบิ่งกันเด้อครับ
เป็นหมอลำ เป็นศิลปิน ผู้มีใจบุญใจเมตตา ต่อพี่น้องเรา ผู้ยากไร้ครับ
หมู่บนผลิต มาให้เบิ่งครับ
รู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ที่ได้มากล่าว
เก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบรรยากาศเด้อครับอุ้ยคุณน่ะคุณน่ะ
ในโอกาสที่
เดี๋ยวเรากำลังเข้ามาหลายๆนะทางประตูอาญานะครับ
น้องอุ๋งอิ๋ง ได้มา เปิดการแสดงที่
เดี๋ยวหนุ่มคนเห็ดพายางไปเบิ่งนะครับบรรยากาศพี่น้องเรากำลังเข้ามาหลายหลาย
ตำบลภูเงินเราครับ อยากจะบอกน้องอุ๋งอิ๋งว่า
คันมาเต็มนี่ก็มีพุ่นละ เจ็ดแปดพัน
วันใด วันไหนที่น้อง
เจ็ดแปดพันถึง
ได้ผ่านมา
สนามนี้เขาว่าจุได้ประมาณ
ที่อำเภอองครักษ์
สองหมื่นก็ได้เด้อครับ
จังหวัดศรีสะเกษเราครับ
เพราะใหญ่แฮงครับ
มีปัญหาขัดข้องหรือว่าต้องการความช่วยเหลือหรือว่า
พู้นน่ะพี่น้องเราทางประตูเข้ามาหลายหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวโนวันก็เลยจะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
ขัดข้องประการใด
นี่คือกำลังใจ นี่คือ
ให้ประสาน
เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ทางอบต.